คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องบ่วงบาป ซึ่งเป็นละครดราม่าเน้นอารมณ์
ใหญ่นี่เลยชัด
เป็นของพี่ไหม
ไม่น่ารีบ
แอะ สงสัยจะเป็นอารมณ์ขันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่เจสะกิดเตือนไปเบาๆว่านี่มันละครดราม่านะจ๊ะไม่ใช่ละครตลก ทุกคนจึงหันกลับมาทุ่มเทให้กับการถ่ายทำโดยขยี้อารมณ์ดราม่ากันสุดๆ
เจ็บ ลูกเป็นไงเดี๋ยวใจ
ไม่เจ็บ หนูมันหายใจไม่ออก
สุดๆจนถึงขั้นเรียกหายาดมกันเลยทีเดียว นี่ก็ดราม่าหนักเกิน